สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยนะฮะมาใน EP ที่509นะครับราคา500บาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับเนาะอันนี้นะฮะก็นี่ครับชมแล้วชอบชิ้นไหนยังไงนะครับโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะฮะ0614455000นะครับ0614455000นะครับ <coughs> เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะพี่นะวันนี้นะครับเนาะนี่ฮะเริ่มจากเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญนะพี่นะเหรียญหลวงพ่ออีนะฮะ เหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับ เนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่ฮะปิดทองมาสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการแรกรายการที่1วันนี้นะครับ500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่2นะครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะฮะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่2นะฮะ สวยๆเลยนะพี่นะ500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะเหรียญนี้มีจานนะครับ เหรียญปี36นะฮะ เหรียญปี36นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ500บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับเป็นครุฑนะฮะ เป็นครุฑลงยามาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตอกวอแหวนนะฮะ เป็นครุฑหลวงพ่อวราหรือเปล่านะพี่นะทรงนี้นะครับน่าจะใช่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่4นะครับ รายการที่4นะฮะ500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ เป็นเหรียญนะฮะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะพี่นะปี15นะครับ รายการที่5นะพี่นะ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ เป็นรูปหล่อนะพี่นะองค์นี้นะฮะเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะฮะ หลังเป็นเข็มกัดนะพี่นะเข็มกัดแบบนี้ฮะ สีเงินนะพี่นะผิวสีเงินนะครับน้องสวยๆแบบนี้เลย รายการที่6นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะพี่นะรายการที่7ครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเนื้อหาตามภาพเลยนะฮะ มวลทรงมวลสารสวยมากครับ มวลสารสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่7นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะฮะเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสีทองลงยานะฮะ รายการที่8นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ500 บาท สวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่8นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้สวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับมวลสารหนักๆแบบนี้เลยนะฮะ <coughs> รายการที่9นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ เป็นเหรียญนะฮะเขาบอกว่าเป็นชื่อพระพุทธวิริยากรนะฮะเนี่ย ใครทราบที่จัดได้จัดไปนะพี่นะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะไม่ทราบที่นะครับน้องรายการที่10นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะผิวสีเงินๆแบบนี้นะฮะ เหรียญพระพุทธชินราชสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่11นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะพี่นะรายการที่12ครับ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผิวสวยๆแบบนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่12นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ เป็นพระผงนะฮะหลวงปู่ศิลานะครับเนาะองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะพี่นะ นี่ฮะ พระผงสวยๆแบบนี้นะครับเนาะหลวงปู่ศิลานะครับ500 บาทนะพี่นะพร้อมกล่องเลย รายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับ พระปิดตาปลดหนี้นะฮะหลวงปู่ศิลานะครับ พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลานะฮะ ปิดตาปลดหนี้นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ500 บาทนะฮะรายการที่14ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่15ครับ เป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญสุริยันจันทรานะฮะเนี่ยพลิกแผ่นดินนะครับเขาบอกแบบนั้นนะฮะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะเหรียญสแตมป์นะครับ รายการที่15นะฮะ500 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่16ฮะเป็นเหรียญใส่มาหลวงปู่ทิมลงยานะฮะ รายการที่16นะฮะเหรียญใส่มาหลวงปู่ทิมนะครับ รายการต่อไปนะพี่นะรายการที่16ครับรายการที่17นะฮะแจ้งเลขผิดนะครับเนาะ รายการที่17นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงปู่ทวดนะพี่นะองค์นี้เป็นหลังหนังสือนะครับนะเป็นหลังหนังสือสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บอกขยื่นด้วยนะฮะ รายการที่17นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่17นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่18นะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่18นะพี่นะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่18นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่19ครับ รายการที่19นะฮะเหรียญจอบเล็กนะครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลย500 บาทนะฮะ จอบเล็กสวยๆแบบนี้นะครับน้องรายการที่19นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่20ครับ รูปหล่อนะฮะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะพิมพ์ขี้ตาสวยๆแบบนี้ฮะ รายการที่20นะครับน้องสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ500 บาท รายการที่20นะฮะ500 บาทนะครับเนาะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่21ครับ รายการที่21นะฮะพระมเหสวนนะครับ รายการที่21นะฮะ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่22ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับน้องสวยๆแบบนี้เลย รายการที่22นะฮะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับน้องเนื้อทองแดงปิดทองมาสวยๆแบบนี้ครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะฮะรายการที่23ครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับปิดทองมาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรายการที่23นะครับ500 บาท รายการที่23นะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทรายการต่อไปนะครับรายการที่24ครับ พระกิ่งวังหน้าสีทองนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะด้านหลังเป็นรูปมังกรนะฮะ รายการที่24นะครับ500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการที่24นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ500 บาทรายการต่อไปนะครับรายการที่25ครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญไหว้ครูนะครับ เหรียญไหว้ครูปี13นะพี่นะสสสนะครับ เหรียญนะพี่นะเหรียญไหว้ครูนะครับเนาะรายการที่25นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่26ครับ พระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นครุฑนูนนะฮะ รายการที่26นะครับ500 บาท พระสมเด็จสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่26ครับผม500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่27ครับ ตะกรุดพิสมรนะพี่นะลงรักมานะฮะแบบนี้นะครับเนาะรักลันลันแตกๆแบบนี้ฮะ ลันๆแตกๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่27ครับผม500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่28ครับ พระปิดตาถักเชือกนะฮะสวยๆแบบนี้เลย รายการที่28นะฮะพระปิดตาถักเชือกแบบนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะรายการนี้นะครับ รายการที่28นะครับ500 บาทนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่29ครับ เป็นเหรียญนะฮะหลวงพ่อกวยนะครับเนาะเหรียญนี้มีจานนะพี่นะ รายการที่29นะครับ500 บาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะพี่นะรายการที่30แล้วนะครับ พระพุทธชินราชนะพี่นะอินโดจีนนะครับองค์นี้มีโค้ดนะฮะ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่นะรายการที่30นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะฮะเป็นเขี้ยวนะพี่นะ2ชิ้นเลยนะพี่นะได้มา2ชิ้นนะครับ รายการที่31นะครับเนาะเป็นเขี้ยวตัวนี้ฮะเขี้ยวอ้วนๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เขี้ยวแกะเสือสวยๆแบบนี้ครับ รายการที่31นะพี่นะเขี้ยวเสืออ้วนๆแบบนี้นะพี่นะ แบบนี้ฮะ500 บาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่32ครับ เป็นเขี้ยวเสืออีก1ตัวนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเทียบให้ดูกันชัดๆนะพี่นะรายการที่31กับ32นะ รายการที่31นี่จะเป็นตัวเหลืองๆคมๆแบบนี้นะฮะเหลืองๆเข้มๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่32เป็นเหลืองอ่อนนะครับนะแบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ ได้มาคู่กันนะพี่นะ ต่างกันแค่สภาพการใช้งานเท่านั้นนะครับเนาะสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่32ครับผม500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่33ครับ เป็นพระปิดตานะฮะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักถักเชือกมาแบบนี้ครับ รายการที่33นะครับ500บาท รายการที่33นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่34ครับ เป็นพระกิ่งปาวเลศนะฮะแบบนี้เลยนะครับเนาะ รายการที่34นะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่35นะฮะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะฮะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่35นะพี่นะ500บาทนะครับเนาะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ จบไปแล้วนะพี่นะ EP นี้นะครับ EP ที่ 509 นะฮะชมแล้วมีชอบชิ้นไหนยังไงนะพี่นะ สอบถามเข้ามาได้นะพี่ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0614455000 นะครับ 0614455000 นะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะสวัสดีครับ